กลับเข้ามาเบรกที่สองนะครับของสองหนุ่มสองมุม
ครับผม ใช่แล้ว
นะครับในวันนี้นะฮะ
อืม
อ่ะ ข่าวที่สะเทือนวงการลูกหนังโลกนะครับ
เอ่อเรียกได้ว่าตอนตอนเห็นข่าวนี้เนี่ย
อืม
โอเค ทุกคนรู้แล้วว่ายังไงเดี๋ยว messi เนี่ย
อืม
ออกจาก barcelona เนี่ย
อืม
ย้ายมาเนี่ยมันมีทีมเดียวคือ paris
อืม
แต่พอเอาเห็นเห็นเข้าจริงๆเนี่ยตอนที่ messi ใส่เสื้อ paris เนี่ย
อืม
เรานึกว่าเราเห็นในเกม เพราะว่า เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ดูบอลมาในชีวิต
อ่าแทบจะเป็นไปไม่ได้นะ
messi คือใส่เสื้อ barza ตลอดเนี่ย
เออแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเป็นในเกมเราทำได้
อืม ใช่ไง
เราก็เอาเงินซื้อไป
พอมาตอนนี้เนี่ยมันก็เลยแบบมันเกมหรือเปล่าวะ
วันที่ messi แถลงนะแถลงลา barza นะ
อ่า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 
เศร้ามากนะ
ภาพแถลงมีโทษ
เออมันเศร้ามากคือพูดตรงนะมันเศร้ามาก
คือยังไม่พูดก็ร้องไห้แล้วอะเดินเข้ามาในห้องแถลงก็ร้องแล้ว
ใช่เพราะผม คือ messi เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์ของ barza ไปแล้วอะ
ครับ
เออนะแล้วก็ เขาก็ไม่อยากย้ายนะเขาก็บอกแล้วเขาก็ไม่อยากย้ายคือ ขนาดเขาฟรีตั้งนานอะจบโคป้ามาเขาก็ยังมาคุยกับ
อืม
barza เจรจาเรื่องสัญญา
คือ
ซึ่งตอนนั้นอะผมงง
คุยกันได้แล้วด้วย
ผมงงมากว่าอ้าวแล้ว ก็คุณคุยกันได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช
แล้วอยู่ๆคุณไม่เซ็นล่ะ
่ อืม
นะฮะจนเป็นที่มาที่ไปเวลาสรุปยอดบัญชี สรุปยอดบัญชีมานะครับแล้วก็มาแจ้งว่าเราไม่สามารถเซ็น messi ต่อได้
อืม
เราต้องปล่อย messi ไป
อืม
เออมันตลกนะ
คือที่ติดอ่ะ barza ไม่ติดหรอกแต่มันติดกฎการเงินของ
เออ
laliga
ก็ไม่รู้แหละคุณ ถ้าเป็นผมนะ ไม่รู้นะถ้าเป็นผมนะ
อืม
ผมก็จะทำทุกทางเพื่อรั้ง messi ไว้
อืม
เพราะคนอย่าง messi เนี่ยมันวันขับอ่ะ
ใช่
คุณ ไม่รู้สิ คือ มันทำร้ายจิตใจผมบอกเลยแฟนบอลด้วยอ่ะแฟนบอล
อืม
barza ด้วยทำร้ายจิตใจมากนะฮะเพราะว่า แล้วคุณดูนะคือแบบ ทุกคือเขาเป็นสัญลักษณ์ของ barza ไปแล้วอ่ะคุณเข้าใจไหมมันจะแตกต่างกับคริสเตียโนโรนัลโดนะ
ถูกต้อง อืม
คือตรงเนี้ยคือโรนัลโดเนี่ยเขาเขาย้ายไปหลายทีมมาก
อืม
นะครับแต่ก็อันนั้นไม่มีปัญหานะครับแต่ในขณะที่ messi เนี่ยเขาไม่เคยย้ายไปไหนเลย
อืม
เขาขึ้นมาตั้งแต่เยาวชน นะครับแล้วเขาก็เขา
ตลอดชีวิตการค้าแข้งอ่ะ
เขาก็บอกว่าอย่างที่น้องเปาเคยบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ barza เสนอสัญญาตลอดชีพให้
ใช่
เห็นไหมคือตอนนั้นอ่ะ ก็ทำไมคุณไม่เสนอวะตั้งแต่ตอนนั้นวะ
มันมันมันไม่ได้อะค่าเหนื่อยสูงอ่ะ
เออ
คือเอ่อคนคนที่เคยได้เสนอนะ barza เคยเสนอสัญญาตลอดชีพให้หลายๆคน
อืม อืม อืม
อย่างเช่นอินเดียสตาชาบี้อะไรเงี้ยมี
คือจริงๆเนี่ยคือโอเคเราเข้าใจได้นะค่าเหนื่อยมันเปิดเผยมาละที่ paris ให้กับ
ครับ
messi อ่ะมันหกแสนห้า
โหแสนห้า
อ่ะผมพูดอย่างนี้นะผมพูดผมตีเป็นตัวเงินก่อนนะ
อืม
ผมมองว่าย้ายทีมแน่นอนค่าเหนื่อยมันต้องเพิ่มขึ้นแต่ผมมองว่าอยู่กับ
ครับ
barza เนี่ย
ก็ประมาณหกแสนอ่ะ
ประมาณหกห้าแสนหกแสนประมาณนี้ผมมองว่าประมาณนี้ไอ้ห้าแสนหกแสนนะคุณให้
อืม
messi ไม่ได้อ่ะ
อืม
คุณไม่ต้องทำหรอกทีมอ่ะ
ไปจ่ายคูตินโญ่
ไม่รู้นะผมพูดอันนี้ผมพูดให้คิดนะ
ไปจ่ายกิฟมัน
เออ
ไปจ่ายเดมเบเล่
คือ
ซื้อมาทำไม
นักเตะอย่าง messi เนี่ย คุณต้องล้างไว้ครับ
คือความล้มเหลวของ
โอเคอาจจะอาจจะจ่ายไม่ถึงหกแสนห้าใช่ไหมแต่ผมว่าห้าแสนหกแสนต้องมี
คือคือความล้มเหลวของ barcelona น่ะมันอยู่ที่การบริหารงานของบอร์ดชุดก่อนที่มันทำให้ทีมติดตัวแดงมาถึงขนาดนี้
เออ เข้าใจ
มันก็เลยขยับอะไรไม่ได้ไง
คุณก็ต้องเร่งขายสิครับ
มันขายไม่ออก
ไอตัวไอตัวไร้สาระที่อยู่ในทีมคุณเนี่ย มันไร้สาระมาก
<laughs>
เอาผมพูดเลยนะ มันไร้สาระแล้วก็คุณอย่าลืมว่าเยาวชนของคุณน่ะขึ้นมาเนี่ย
ก็มา
ก็มีตัวดีเปรดี้อ่ะ
คือคือถ้าเป็น คือคือถ้าเป็นผมอ่ะผมก็จะปล่อยคนอื่นๆออกเพื่อเก็บ messi เอาไว้อย่างน้อยเนี่ย
อืม
เหมือนกับลามาเซียเขาเขาจะมีสนามซ้อม
อืม
แล้วก็สนามสนามซ้อมของลามาเซียอยู่ติดกับทีมชุดใหญ่
ก็นั่นไง เป็นผมนะคนเดียวที่ผมบอกอะถ้าเป็นเป็นผมนะ
อืม
ผมเทรดทิ้งหมดเลย
อืมเอา messi ไว้
คูเตนโยเอาออกกรีซมันเอาออก
เดเบเล่
เดมเบเล่เอาออกไปเลยนะ
อ่า
คุณจะมาซื้อค่าตัวแสนถูกผมก็จะขายเพราะอะไร
อืม
โอเคผมได้เงินมานิดเดียวจริงแต่เวทค่าเหนื่อยผมหายเลยนะครับ
ใช่
ผมหายเลยนะ
โหคูตินโญ่รับเยอะอ่ะสองสามแสนคิดมันสองสามแสนอะไรเงี้ย
เออเอาคนที่มันไม่มีประโยชน์อ่ะมันไม่มีประโยชน์กับทีมอ่ะ เอามันออกไป
อืม
จะขายถูกขายแพงอ่ะ
ถูก
ก็ก็ คุณอย่าไปคิดคือถ้าคุณจะคิดจะทำอะไรกับสถานการณ์ของ barza ช่วงนี้คุณทำไม่ได้อยู่แล้วผมบอกงี้นะฮะไม่มีใครมีกำลังทรัพย์มหาศาลซื้อนักเตะคุณได้หรอก
ถูก ใช่
เพราะคุณเสียตังค์ซื้อมาแพงมาก
ต้นทุนมันสูง
เออไม่มีไม่มีทางผมบอกเลยคุณจะทำกำไรจากการตลาดนักเตะของคุณทีมคุณอ่ะเป็นไปไม่ได้
อืมเป็นไปได้คือคือตอนเนี้ยโอเครู้แล้วว่า messi ไปอยู่ไปแน่นอน
อ่า อ่า
เขาก็เลยมีคนมาวิจารณ์กันว่า barza เนี่ย ทำเรื่องอย่างเงี้ย ได้หนึ่งเสียสิบ ก็คือนอกนอกได้อย่างเดียวอ่ะคือได้ว่าลดค่าเหนื่อยในทีมลงแต่ไอ้ที่เสียไปน่ะเสียมูลค่าทางการตลาดเสียมูลค่าคนดูเสียของที่ระลึก
อืม อ่า ใช่ มัน มันไม่สมควร
เสียนู่นเสียหมดอ่ะ
มันมัน overrate มาตั้งแต่ตอนที่ชุดเก่าบริหาร
เออ ใช่
คือชุดใหม่เข้ามาก็ต้องแก้ปัญหายอมขาดทุนก็ต้องเอาออก
อืม
ผมพูดอย่างนี้นะ ไอ้นักเตะที่มันไร้สาระอยู่ในทีมอ่ะเอาออกไป
อ่า
แล้วอย่างการเซ็นเดปายมาเซ็นฟรีก็จริงแต่คุณให้ค่าเหนื่อยแบบโอ้โหผมไม่อยากจะพูด
อืม
สามแสนสี่แสนสำหรับเมฟิสเดฟายเดปายอ่ะคุณให้ไปได้ยังไง
อืม
เข้าใจไหม
คือหลังๆเนี่ย barza เป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ค่าเหนื่อยเยอะเกินอ่ะ
มันมันแบบ คือค่าเหนื่อยมันเกินไปนะผมมองว่าเกินไปแล้วคุณบอกว่าคุณไม่มีตังจ้างให้สัญญา messi เพราะติดกฎ laliga
อืม
คุณก็เทรดไอ้ตัวที่มีออกไปก่อนสินะ
เดปายยิงได้เดปายยิงได้
อะไรนะ
เดปายยิงได้แบบอุ่นเครื่อง
โอ้
<laughs> แต่ยูเว่ยิงยูเว่นะ
ผมไม่เห็นด้วยผมพูดอย่างนี้ดีกว่าแม้กระทั่งเซ็นเดปายมาผมยังไม่เห็นด้วยเลยเออนะฮะ
ครับ
คุณต้องเอากิสมันออกไปนะ
อืม คูตินโญ่
คูตินโญ่ออกไปแล้วก็แล้วก็เอาเดเบเล่ออกไป
อ่า เออ
ถ้าคุณเอาไอ้สามตัวนี้ออกไปคุณจ้าง messi ได้อยู่แล้ว
ประหยัด ประหยัดได้เยอะเผลอๆซื้อคนได้อีกด้วย
เออ แล้วเผลอไอ้สามคนนี้ messi คนเดียวก็พอ
อเพราะที่ผ่านมาน่ะ
เข้าใจไหม
messi คนเดียวก็พอ
คือตอนนี้แฟนบอลไม่เข้าใจไงแฟนบอลน่ะเขาตั้งคำถามเหมือนที่ผมตั้งคำถามนี่แหละ
อืม ครับ
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
ทำไมจะทำไม่ได้ถ้าจะล้างจริงถูกไหม
เออ
เออแต่ผมไม่รู้ไง แล้วก็คือตอนนี้อนาคตของ barza มัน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 อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ
อืม
ตั้งแต่ตั้งอ่าโรนัลด์คูมันมาแล้ว
ครับ
คือถามว่าคูมันเก่งไหมโอเคผมเข้าใจว่ามันระดับหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าจะเทียบกับอดีตโค้ชที่ barza เคยมีอ่ะ
เคยมี
มันเทียบไม่ได้เลยกับโรนัลด์คูมัน
อืม
โรนัลด์คูมันคุมพรีเมียร์ลีกก็ล้มเหลว
อ่ะ
ถูกไหมกับเอเวอร์ตัน
คุมทีมชาติฮอลแลนด์
คุมคุมทีมชาติฮอลแลนด์ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยนะแล้วคุณจะมาคุม
อืม
barza
โหคิดถึงเซตนี้มากเลยอ่ะ
โอ้โห นะ
ตายแล้ว messi นะอเล็กซิสเปโด
ก็มันพังเพราะประธานสโมสรคนเก่าแหละฮะผมที่ผมบอกนะฮะแล้วพอ
อ่ะใช่ฮะ ติดคุกเรียบร้อย
พอขังพอมันเป็นตัวแดงปุ๊บก็โยนขี้มาให้ประธานคนใหม่แต่ประธานคนใหม่ก่อนที่คุณจะรับตำแหน่งพอคุณมาปุ๊บคุณต้องเห็นปัญหาแล้ว
ครับผม ใช่
คุณต้องแก้ปัญหาให้มันรวดเร็ว
อืม
เพราะนี่คือทีมใหญ่เป็นทีมมหาชนเป็นทีมที่มันมีมูลค่าไง
อืม อืม
คุณเข้าใจไหม มูลค่าตรงนี้มันมีมูลค่าแม้กระทั่งสโมสรแม้กระทั่งนักเตะมันสร้างมูลค่าได้หมดเลย
ครับ
แล้วคุณปล่อย นักเตะซึ่งมีมูลค่าผม
มากที่สุด
ผมพูดอย่างนี้ว่ามากมากที่สุดในโลก top top อ่ะ
อืม
ออกจากทีมไปอ่ะ
คือเยอะสุดในทีม barza แน่ๆ
แล้วคุณจะไปหาอะไรมาเข้ามาอุดหนุนสโมสรคุณล่ะคุณปล่อยนักเตะที่มันมันทำรายได้สโมสรมากที่สุดออกไปแล้วอ่ะ
อืม
คุณจะหวังทำกำไรกับเดเดปายเหรอครับคุณจะหวังทำกำไรกับอุสมาเดเบเล่เหรอ
เออ
คุณจะหวังทำกำไรกับกิสมันเหรอ
เดี๋ยวรอขุนเปดี้อีกสองปี
ก็นี่ไงโอ้โห
ขุนเปดี้ขาย
ขุนเปดี้มามูลค่ายังเทียบ messi ไม่ได้เลย
อ่าถูก
ก็เนี่ยผมถึงบอกว่า คือคุณจะทำอะไรคุณต้องคิดก่อนไงนะเออ
เดี๋ยววันหลังจะเอาเรื่องเปดี้มานำเสนอ
เออแล้วเปดี้นี่นะ
คนบ้า ปีนึงเตะเจ็ดแปดสิบนัด
ไม่สงสารเด็กมันหรอเด็กมันไม่ใช่หุ่นยนต์นะ
เดี๋ยวว่าสิบแปด
แล้วปีนี้เดี๋ยวมันกลับมาเนี่ยมันพักแค่วีคเดียวเนี่ยมันเล่น laliga อีกแล้ว
เตะต่อมาแล้วเนี่ย
มันตายแน่นอนนะ
มารายงานตัวแล้วมารายงานตัวแล้ว
เออมันตายแน่นอนนะ
ใจคอทำเพื่ออะไร
คือ ผมก็ไม่ผมก็ผมก็ไม่ก็ส่วนหนึ่งผมก็ไม่ได้โอเคละความผิดส่วนหนึ่งมันเป็นของชุดเก่าเต็มๆ
อ่า
แต่ชุดใหม่คุณต้องแก้ไขให้มันเร็วกว่านี้
เออ
คุณได้แก้ไขให้มันมั่นคงกว่านี้แก้ไขแบบ ปุ๊บปั๊บกว่านี้
จริงๆโอ้โห
บาซ่านะผมบอกเลยไม่สิ้นตัวดีหรอก
เมื่อ เมื่อเมื่อคุณรู้ว่าในภายในไม่ถึงปีหนึ่งเนี่ยนักเตะคุณจะหมดสัญญากับสโมสรเนี่ย
เออ ครับ
คุณก็ต้องเคลียร์ต่อให้คุณก็ต้องรู้คุณต้องคิดเผื่อแล้วว่า
ถูกต้องถูกต้อง
มันจะมันต้องเฮ้ยถ้าถ้าเซ็นนี่มันไม่ได้เว้ยมันต้องเคลียร์ก่อนแล้วค่อยเซ็นก็ต้องรีบเคลียร์แล้วก็รีบเซ็น
ถูกต้องถูกต้อง อ่า ถ้าสัญญาคุณไม่ลงตัวคุณไปเอาอาเกโร่มาคุณไปเอาเดปายมา
อ่า
อาเกโร่อยู่ barza แบกเงินเท่าไหร่ครับ
ใช่
ผมถามแค่นี้นะ ถ้าลอง barza ไม่เอาอเกโร
อืม
barza ไม่เอาเดปาย
อืม
ปล่อยกิสมันหรืออุสมาเดเบเล่ทิ้งสักคนหนึ่ง
อืม
ยังไงก็พอลัง messi ครับ
ถูก คือจริงๆ messi เขาเขาจะเซ็นนะบอร์ดชุดก่อนแล้ว
อันนี้ผมไม่ได้พูดอะไรนะอันนี้พูดให้คิดพูดให้คิดเฉยๆอ่า
อืม คือ messi จะเซ็นนะบอร์ดชุดก่อนแล้ว ตอนนั้นน่ะมันเออมันมีข่าวว่าบอร์ดชุดก่อนน่ะขอให้ messi ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
งานแถลงข่าวนะ messi ทิ้ง bomb เลย
อ่า
บอร์ดอ่ะไม่ได้บอกให้ลด
อ่า
ผมอ่ะเป็นคนบอกบอร์ดเลยว่าผมจะยอมลดค่าเหนื่อย
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
ก็นี่ นะ
ก็แปลว่าไอ้นั่นกินไปยี่สิบ
ก็นั่นแหละแล้วแต่ไอ้มันคือ
หวานเจี๊ยบอีกแล้ว
มันก็มาพังกับชุดที่แล้วไงผมที่ผมบอกไงแล้วก็มาเป็นแคมเปญของนักเตะ
เออ
laliga ที่ช่วงโควิดใหม่ๆไง
ใช่เขาลดค่าเหนื่อย
ที่จะประกาศลดค่าเหนื่อยกันเกือบทุกสโมสรในลาลิก้าช่วยกันช่วยเหลือกัน
อืม ใช่ อืม
นะครับแล้วก็ barza เนี่ยมันก็เกิดการแตกกลุ่มของสองกลุ่ม
อืม
กลุ่มหนึ่งเห็นด้วยกลุ่มหนึ่งไม่ยอมลด
อ่า อืม
นะอะไรเงี้ยนะฮะมันก็เป็นที่มาของแบบ มีปัญหาภายใน
ครับผม
นะครับมันก็ส่งผลให้กับฟอร์ม barza ช่วงนั้นไม่ดีนะครับแล้วก็มันทำให้สัญญาของ
ถูกต้อง
messi หยุดชะงักลง
ถูกต้อง
เออนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าคุณไม่เซ็นเดปายนะ
ไม่เซ็นอเกโร
ไม่เซ็นอเกโร
อ่า
นะครับแล้วก็ขายไอ้สักคนหนึ่งอ่ะอย่างคูเตนโญ่ผมว่าน่าไปสุดกับไอ้อุสมาเดเมเล่เนี่ยสองสองตัวเนี้ยน่าไปสุดละ
น่าไปสุด ใช่ อืม
ถ้าเราปล่อยได้คนใดคนหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่จ่ายค่าเหนื่อยให้เดปายไม่จ่ายค่าเหนื่อยให้อเกโร
อืม
คุณก็ได้สัญญา messi อ่ะผมพูดแค่นี้เออ
อืม นะครับผม โอเค ตอนนี้ messi ก็ไปแล้วเรียบร้อยฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
มุ่งหน้าสู่กรุง paris
วันและวันแถลงร้องไห้วันต่อมายิ้มแฉ่งเลยเอ๊ยยังไงอ่ะ
นี่ไงหวานเจี๊ยบใส่เสื้อ paris เลยลงมาจากเครื่องบิน
เออ โอ้โห
โอ
สวัสดี้จ้าแฟนๆพอพอปาอ่าพอ
บอกเลย ว่า
messi ถึง paris มีคนหนึ่งน้ำตาตกในเลย
ใครครับ
เนมา
เนมาร์ คือ
<laughs> โอ้
คือ
ย
คือ คือ คือปีนี้เนี่ย
อ่ะ
paris เนี่ย เสริมทัพโหดมาก ทุกตำแหน่งหลักมาหมดเลย ผู้รักษาประตูคนหนึ่ง ดอนนารุม่า
ผม ผมว่ามันเป็นความชาญฉลาดมากกว่านะผมผมอย่าอย่าให้พูดว่าเสริมทัพโหด
อืม รวยรวยรวยจบ รวยจบ
แต่เขาไม่ได้เซ็นนักเตะโดยใช้เงินซื้อเลยนะ
โดยใช้เงินซื้อไง
แต่เขาเขาถึงให้ค่าเหนื่อยได้นะผมพูดอย่างนี้นะ
อ่า
นักเตะ
จริงๆให้ค่าเหนื่อยไม่เยอะด้วยนะ ถ้าเท่าที่เห็นน่ะ
ถ้าซื้อแพงค่าเหนื่อยจะถูก
อ่าใช่
ถ้าซื้อถูกค่าเหนื่อยจะแพงเพราะมันถูกจะหักจากเอเย่นในส่วนหนึ่ง
ค่าเหนื่อยจะแพง ถูกต้อง
ในค่าเหนื่อยนะ
คือแฟนแฟน paris เนี่ยนะ
อ่ะ
ช่วงนี้เนี่ย คนในเมือง
มีความสุขที่สุดในโลก
คนในเมือง paris เนี่ยมีแต่ความสุข
มีความสุขที่สุดในโลกเอางี้
หลังอ่ะว่ารับรับธงโอลิมปิกแล้วปุ๊บ
โอ้โห
อีกวันหนึ่งเนี่ยแฟนบอลไปยืนรอหน้าสนามบินเลยกะว่าเมสซี่มา
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
มาผิดมามาผิดไปวันหนึ่งเครื่องบินยังไม่ได้เติมน้ำมันตอนแรกอ่ะ
เอาเหรอ นอนรอได้ไม่เป็นไร
นอนนอนอยู่หน้าสนามบิน
นี่มันคือซุปเปอร์ฮีโร่
ไปยืนเกาะรั้วเห็นรันเวย์นะ พอเห็นเครื่องบินส่วนตัวลงปุ๊บ เห็น messi เดินลงปุ๊บพวกเฮ้
มันเป็นความฝัน
ปีนรั้วถ่ายกัน
ใครจะไปคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงผมถามเลย
ถูก อ่ะอย่างผมอะผมยังแบบว่า นี่มันภาพการ์ตูน นี่มันอย่างกับภาพในเกม
เออ
messi ใส่เสื้อทีมอื่นที่ไม่ใช่ barza บ้าแล้ว
เออ แล้วคุณลองคิดดูว่า สมมุตินะ paris ไปเจอ barza เนี่ยอะไรเกิดขึ้นวะ
โอ้โหเหมือนตอนโรนัลโดย้ายไปมาดริดแล้วมาเจอแมนยูอะ แต่ว่าตอนนั้นแฟนบอลแมนยูก็คือตบมือต้อนรับโรนัลโดกลับบ้าน
ตบมือไม่ว่าไอ้โรนัลโดมันยิงด้วยมันยิงส่งมันยิง
ใช่ <laughs> สองรอบด้วย
มันทำให้มาดริดเข้ารอบด้วย
แต่แฟนไม่โกรธเลยนะ
ไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่โกรธอย่างมันผมก็มองว่า messi เนี่ยกลับไป barza เนี่ยต่อให้ยิง barza แฟนก็ไม่โกรธ
ไม่รู้ผมไม่รู้
ผมว่าไม่โกรธ
ไม่รู้นะ
ผมว่าถ้าโกรธอะโกรธประธานสโมสร
ไม่รู้ผมพูดลำบากในเคส messi จะพูดลำบากเพราะว่าผมผมมองว่า
เออ เออ
คนที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่สโมสรแต่เป็นแฟนบอล
แฟนบอล อืม
นะเป็นแฟนบอล
คือ หลังจากที่แฟนบอลเออหลังหลังจากที่ messi เนี่ยออกจาก barza เนี่ยแฟนบอลไปร้องไห้หน้าสนามเอาเสื้อไปวางร้องไห้อ้อนวอน
ใช่ แล้วคุณรู้ไหมว่าพอจังหวะที่ messi แถลงวันหนึ่งเสร็จ คุณรู้ไหมบอร์ดบริหารของ
เนี่ย
barza พูดไงปะ
อืม
เราจะเริ่มกลับมาคุยสัญญาใหม่อีกครั้งกับ
ครับ
messi อีกครั้งมันไม่ทันแล้วครับ
มันไม่ทันแล้ว
มันสายไปแล้วครับคุณ
อืม
คุณบอกบอกเลิกเขาไปแล้วคุณจะบอกเขาขอให้เขาคืนดีกับคุณเหรอคุณบ้าเปล่านะอันนี้คือหน้าตบกระโหลกของบอร์ดบริหารชุดนี้เหมือนกัน
อืม ถูก อืม
คุณจัดการได้ช้ามากผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ ใช่
คุณจัดการทุกสิ่งทุกอย่างช้าไปหมด
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้แหละ
นี่อันนี้เป็นภาพแฟนบอล barza หน้าสนามแคมป์นู
เป็นผมนะ ผมผมดีใจมากผมบอกเลยเพราะผมเป็นแฟน paris ต่อให้ผมไม่ได้เป็นแฟน paris ผมเชียร์ทีมอื่นในฝรั่งเศสอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ผมก็ดีใจในดีลนี้เพราะว่า
โอ้โห <coughs>
มันจะช่วยยกระดับลีกเอิงขึ้นมา
ถูกต้อง
ให้เป็นที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น
อ้าวเหมือนเหมือนนะอย่างถ้าเราเป็นคนฝรั่งเศสอ่ะแล้วนั่นเนี้ยต่อให้คุณไม่ได้เชียร์
ใช่
paris อ่ะ
ใช่
ทีมเราเจอ paris อ่ะ
มันดีทุกอย่างมันดีทุกอย่างยังไงรู้ไหม
เออ
ถ้าเกิดว่าสมมุติสมมุตินะ ปีนี้ paris จัดโอลิมปิก
อืม
ถูกไหม
อ่า
แล้ว paris เนี่ย messi ซ้อมอยู่ไหมนี่ messi มีโปรแกรมลงแข่ง
อ่า
ผมดูได้ทั้งโอลิมปิกดูได้ทั้ง messi
จะทำเมสซี่
มาในเมืองเดียว
เออ
แล้วมาอยู่คือ paris เป็นเมืองใหญ่นะครับเป็นเมืองหลวงของฝรั่งเศส
ครับฝรั่งเศส
ไม่มีอะไรต้องเสียใจเลยอ่ะ
ถูกต้อง
โอ้โหแล้วเป็นเมืองที่แบบแฟชั่นเป็นเมืองโอ้โห
มีแต่ของดีๆดูแฟนบอลทำไมโอ้โหมีแต่ของดีๆ
โอ้โหนะ คุณภาพชีวิตดีด้วยปา
คุณภาพชีวิตดีด้วยนะฮะ
เมือง paris เนี่ย
ก็ปีนี้เนี่ยเท่ากับว่า
สุดอะสุดจริง
ผู้รักษาประตูเนี่ย นอกจากมีเคเลอร์นาบาสแล้วเนี่ยซื้อดอนนารูม่ามา
อ่ะ ดาบาสเป็นมือสองไม่ก็ขายทิ้ง
นาบาสบอกตามรังควานเหลือเกิน
อ่ะ มาดูทีมปา paris เนี่ยมาเทียบค่าเหนื่อยเลยอ่ะ
อ่ะมา
อ่ะมา
ก็หลังจากที่ messi มาเนี่ยเมสซี่เซ็นสัญญาสองปีพร้อมออปชั่นเพิ่มหนึ่งปี
อ่ะ ครับ ครับ
สวมเสื้อหมายเลขสามสิบ
ก็พลิกโผพอสมควร
พลิกโผพอสมควรเพราะว่าเบอร์สิบมีคนอยู่แล้ว
ใครใส่
neymar
ก็ต้องยอมเขา
ต้องยอมเขาเพราะเขามาก่อนนะครับผม
อ่า ใช่
messi สวมหมายเลขสามสิบ
ไม่โกรธหรอก messi ไม่โกรธ
แล้วก็ได้ค่าเหนื่อยเนี่ยสูงสุดถึง หกแสนห้าหมื่น ปอนด์
อันนี้คือมากที่สุดในทีม
ต่อสัปดาห์มากที่สุดในทีม
มากที่สุดในทีม
สถิติเดิมเนี่ย
อ่ะ
เป็นของ neymar
ครับ
สี่แสนเก้าหมื่น ปอนด์
งอนไหมงอนไหม
ไม่งอนงอนไม่ได้ไปงอนอะไรได้
<laughs> ชื่อเสียงมันต่างกัน
โถชื่อเสียงมันต่างกัน
อ่าชื่อเสียงมันต่างกันนะ neymar ต้องเข้าใจนะ
คือคือที่ paris กล้าให้ขนาดเนี้ย
อ่า
ผมมองเลยเพราะว่า
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหา
ต้องให้ผมบอกงี้ดีกว่าว่าถ้าคุณให้
ต้องให้
messi อ่าสามแสนแล้วให้ neymar สี่แสนอันนี้มีปัญหาแน่นอน
อันนี้เป็นปัญหาแน่นอน
แต่ถ้าคุณให้อย่างเงี้ยไม่มีปัญหา
ให้ให้เท่ากันยังมีปัญหาเลยอ่ะ
อ่าใช่ให้เท่ากันจะมีปัญหาเลยนะ
ใช่ไหม มาตรวจร่างกายนู่นนี่นั่นนะครับผม
มันผ่านอยู่แล้วนะฮะมันฟิตเต็มถังอยู่แล้วเมสซี่อ่ะเออ
มันโอ้โหมันมันพร้อมอ่ะมันพร้อมอ่ะ ก็เฉลี่ยเนี่ย
อ่ะ
จัดสิบอันดับนักเตะ
อ่ะ
ในทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยนะเท่ากับเบอร์หนึ่งเนี่ย
ครับ อ่ะ
ค่าเหนื่อยจะเป็นของ messi
อ่ะถูกต้องอยู่แล้ว
ที่หกแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์อันนี้เราจะเป็นหน่วยต่อสัปดาห์นะ
อ่าอ่าอ่า
อันดับสองเนี่ยเป็น neymar
ครับ
สี่แสนเก้าหมื่น
ไม่แปลกใจ
ไม่แปลกจากอันดับสามเนี่ยคิเลียนเอ็มบัปเป้
อ่า ก็ไม่แปลกใจอีก
สามแสนหนึ่งหมื่น
อ่าโอเค
นะครับผม
รับได้
อันดับสี่เนี่ยเป็นมาควินยอสนะครับผม
อ่าอ่ามาควินยอสอ่าไม่เท่าไหร่
สองแสนห้าหมื่น ได้เท่ากับมาโกเวรัตติที่ สองแสนห้าหมื่น
ก็ก็โอเคอยู่ในระดับที่โอเคไม่น่าเกลียด
ก็โอเค คือมันเป็นระดับในในทีมใหญ่อยู่แล้วมันประมาณนี้แหละ
ใช่ใช่สองแสนสามแสนเรื่องปกติครับ
มันเป็นเรทประมาณนี้ ครับผม แล้วก็อันดับต่อมาเนี่ยเป็นอังเคิลดิมาเรีย สองแสนสามหมื่นห้าพัน
อันนี้แอบเยอะไปนะ
มันแก่แล้วไง
เออแต่มันแก่แล้วโอเค
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเลยแก่แล้วนะครับผม
เออ
คนต่อมาเนี่ยเป็นคิลเลอร์นาวาส
อื
สองแสนหนึ่งหมื่นเพราะ
มโหมากกว่าดาโรรุม่าอีกเหรอ
เพราะว่าตอนได้มาจากมาดริดอ่ะเขาเซ็นฟรีมา
เซ็นฟรีป่ะ เออเซ็นฟรีมาค่าเหนื่อยแพงอยู่แล้ว
เซ็นฟรีมาเซ็นฟรีมาแล้วก็มีประสบการณ์
โอเค อ่าอ่า
คนต่อมาเนี่ยเป็นเซคิโอรามอสสองแสนปอนด์ต่อสัปดาห์
ผมตกใจมากเนี่ยผมตกใจค่าเหนื่อยรามอสเนี่ยถูกไป
ใช่ ใช่ ถูกไป
เออถูกไป
บั้นปลายแล้วไง
จากหกแสนนะ
ผมว่า
ที่เรียกกับมาดริด
ผมว่าประเด็นอยากมาเตะ
เออเออผมว่า
ผมว่าประเด็นอยากมาเตะ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าใครรู้
ตอนแรกเนี่ยเขาคาดการณ์ว่ารามอสมาต้องแบกค่าเหนื่อยเยอะแน่นอนแต่ปรากฏว่าสองแสนเนี่ยผมมองว่าน้อยด้วยซ้ำเออเออออกทรงแบบ
ใช่ ออกทรงอยากมาเตะ อืม
มาดริดไม่ประชดมาดริดอ่ะ
ประชดมาดริดเออประชดมาดริดประชดมาดริด
เออผมว่านะประชดมาดริด
ประชดมาดริดนะครับผม
นะ เออ
ก็
คุณรู้ไหมว่ารามอสเรียกค่าเหนื่อยกับมาดริดเท่าไหร่
อ่าห้าหกแสนเยอะรู้ระดับอย่างเงี้ย
ใช่
messi ระดับโรนัลโดเหมือนกันอ่ะ
แล้วก็ลองคิดดูว่ามาดริดพอมาดริดไม่ต่อสัญญามารับกับ
อืม
paris แค่สองแสนอ่ะ
สองแสน
คิดดูเดี๋ยวตบหน้าใครอ่ะ
เออ
มันตบหน้ามาดริดเลยนะตบหน้าไอ้ฟลอเรนติโนเปเรสอ่ะ
ถูกต้องคือถ้า ในอังกฤษรู้ว่าสองแสนเนี่ยสเปอร์สเปอร์เซน
โอ้แม่ แมนยูยื่นเลย
สเปอร์ สเปอร์วิ่ง
เออจริงๆ
วิ่งเข้าใส่
เหลือเชื่อเหลือเชื่อดิวรามอสเนี่ยผมมองเลยประชดมาดริดร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมแล้วก็คนต่อมาเนี่ยก็เป็นดอนนารูม่าสองแสนปอนด์เท่ารามอส
นะฮะ อ่ะ เอาดอนนารุม่าเท่าเลยรามอสเลยเหรอแต่โอเคแหละผมบอกแล้วว่าดิวของรามอสเนี่ยอยากเตะเฉยๆแล้วก็อยากจะประชดมาดริด
อ่า ใช่ดอนนารูม่าเท่ารามอส มาดริดเพราะอายุเยอะแล้วด้วยนะฮะ
เออ ใช่
และคนสุดท้ายคือคิมเพมเบ้
คิมเบเบ้นี่แอบแพงนะ
คีเวอร์เซนเตอร์เซนเตอร์นะครับผมหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันปอนด์
เออ แต่ก็เป็นเป็นระดับ
ก็ตัวหลัก spain คือระดับทีมชาติฝรั่งเศสตัวหลักเขาก็โอเคเรียกได้ประมาณนี้ประมาณนี้
ไม่มีปัญหา เออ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 นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวรอเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการของลีกเอิงผมว่าปีนี้จะได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากเป็นพิเศษ
ล้นหลาม
ส่วนใครที่ได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดลีกเอิงไปก็ถือว่าหวานเจี๊ยบเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเซ็นแล้วถ้าเซ็นลิขสิทธิ์ถ่ายทอดแล้วคุณได้อานิสงส์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่ะ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลิขสิทธิ์แล้วไปซื้อตอนนี้นะ
หวานเจี๊ยบรวมถึง
พะโล้ครับ
รวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอ้โห
เออคุณพะโล้แน่นอนนะฮะแต่ไม่เป็นไรไทยเรามีให้ดูลีกเอิงแน่ๆ
ตอนนี้ อืมมีมีมี
ถ้าผมจำไม่ผิดช่อง บี อิน
ใช่
นะฮะ บี อิน เซ็นนานแล้วด้วย
บีอินเอ่อ
ฉะนั้นแล้วได้ดูแน่นอน
ล่าสุดทูแถลงการเขาจับมือกับบีอิน
อ่ะ อ่ะโหเยี่ยมเลย
หวานเจี๊ยบ
เยี่ยมเลยนะฮะ
เยี่ยมเลยนะฮะ
ถ้าทูจับมือกับ บี อิน คุณจะได้ดูอะไรบ้างครับพรีเมียร์ลีก
พรีเมียร์ลีก
laliga
laliga กันโช
กันโช
ลีกเอิง
ลีกเอิง
แชมเปี้ยนลีก
โอ้โหจบแล้วจบแล้วแชมเปี้ยนลีกกลับมาสักที
บอลยุโรปอะทุกถ้วย กลับมาสักที
เออนะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามฟุตบอลรายการใหม่ของยุโรปด้วยนะครับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ
ครับผม
<laughs> มีถ่ายไหมมีถ่ายไหม
น่าจะ
ทูทูถ่ายไหม
น่าจะบีอินน่าจะบีอิน้
โอ เอาหน่อยนะเราถ่ายสักหน่อย
เจอ เจออะไรนะเจออะไรนะ
ยังไม่รู้ตอนนี้
เจอ
เข้ารอบไปรอแล้วผู้ชนะระหว่างปากอสกับทีมอะไรก็ไม่รู้
ปากอสไม่ผ่านผมบอกแค่นี้ปากอสไม่ผ่าน
โอ้ไม่
แต่อีกทีมหนึ่ง
ใครมาเจอสเปอร์ก็อ้วกแตกอะผมบอกเลย
นาทีนี้โหดเหลือเกินอ่ะ
โง่มันไม่ได้โหดถ้าเจอไม่ชนะนี่ไม่ต้องแข่งแล้ว
มันแข่งแล้ว
อ่ะหมดเวลาแล้วครับ
ครับผมหมดเวลาแล้วสำหรับสองหนุ่มสองมุมนะครับผม
ครับผม
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
อ่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า